ลัคนาราศีมีนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัว โอกาสใหม่ๆ หรือการทำเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินนะคะ การเริ่มต้นในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างดี ในเรื่องของการเงินนะคะ เอ่อ มันจะเป็นการได้หาเงินหาทองรายได้จากหลายๆทางหลายๆด้านนะคะ พยายามอย่าปิดกั้น อย่าปิดกั้นตัวเองในเรื่องของความสามารถต่างๆ รายได้เงินทองไม่ขาดมือนะคะ ทีนี้ในเรื่องของโอกาสในชีวิต โอกาสในชีวิตนะคะ มักจะต้องเจอปัญหาที่เกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง คนสนิทนะคะ หรือว่าเหน็ดเหนื่อยกับการแก้ไขปัญหาต่างๆ จากคนรอบข้าง การรับมือต่างๆนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้องใจเย็นให้มาก มันจะช่วยทำให้ปัญหานั้นๆเบาลงได้ เพราะปัญหาต่างๆที่เข้ามาไม่ใหญ่ แต่มันจะจุกจิกแล้วมันจะมากเรื่อง สามารถจัดการได้ เรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ครอบครัวสุขสันต์แฮปปี้ดีนะคะ แล้วก็พยายามดูแลบ้านให้เป็นระเบียบ โดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ของโต๊ะทานข้าวและห้องครัว ห้องครัวนะคะ ถ้าเกิดการน้ำรั่วน้ำไหลน้ำซึม มีโอกาสที่เงินทองเงินเก็บจะต้องจ่ายออกไปเรื่อยๆ ดูแลให้ดีๆค่ะ แล้วก็ถ้าใครทำธุรกิจกิจการของตัวเองนะคะ จะมี connection ความมั่นคงมากขึ้น หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้มากขึ้นนะคะ ภาระความรับผิดชอบในช่วงนี้นะคะ จะต้องเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่เด็ดขาด ภาระความรับผิดชอบในเรื่องของการลง detail การเอาใจใส่ในส่วนต่างๆให้ดีนะคะ ปัญหาในชีวิตช่วงนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของปัญหาเล็กๆน้อยๆ การแบกรับภาระจากเรื่องต่างๆภายในครอบครัวนะคะ การดูแลการเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นในพฤติกรรม ในเรื่องของการเงินความสะดวกสุขสบายภายในครอบครัวนะคะ ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ แล้วก็การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในปัญหาต่างๆนะคะ มันมีโอกาสที่จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น เรื่องของตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วณ ปัจจุบันนี้คู่ครองอาจจะเกิดความเป็นตัวของตัวเองที่ที่เพิ่มมากขึ้น หรือมีความชัดเจน ต้องการได้รับอิสระทางความคิดและการกระทำหลายๆอย่างนะคะ มีโอกาสเดินทางร่วมกัน ทำอะไรร่วมกันนะคะ ถ้าสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะ อาจจะได้รับการแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ของเราหรือของใครก็แล้วแต่ถ้าเราได้ไปพบเจอนะคะ ผู้ใหญ่จะเป็นคนแนะนำคนที่เหมาะสมคู่ควรแก่เราได้ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของกระดูก ระบบย่อยอาหาร โรคกระเพาะ ระบบขับถ่ายนะคะ มีโอกาสที่จะท้องอืด ท้องเสีย ระบบขับถ่ายไม่ปกตินะคะ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตช่วงนี้นะคะ จะค่อยเป็นค่อยไป มันอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคบางอย่าง ความเหน็ดเหนื่อยหรืออะไรเล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาเป็นบททดสอบในอนาคตได้นะคะ ความสำเร็จของคนลัคนามีนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะดีอีกทีหนึ่ง ให้มันเป็นไปตามคาดหวังนะคะ จะอยู่ในช่วงปลายปีนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆลัคนา มันมีดาวดวงหนึ่งที่จะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าจะลงมือทำอะไรนะคะ ทำไปอย่าท้อ ปลายปีนี้อาจจะเห็นผลสำเร็จได้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ มีความรับผิดชอบที่ค่อนข้างหลากหลายมาก แล้วก็มีความคาดหวัง จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่า connection ต่างๆ ที่ติดต่อเข้ามานะคะ อันเนี้ยมันอาจจะเขาเรียกว่ามีความมั่นใจจากหัวหน้าเจ้านาย มีความไว้วางใจจากหัวหน้าเจ้านาย ที่อยากจะให้เราทำบางสิ่ง ให้แก่เขา เพราะเขาเห็นถึงศักยภาพบางอย่างนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว มันอาจจะได้เจอ connection ใหม่ๆ ได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆได้ โชคและความสำเร็จในช่วงนี้นะคะ ถือว่าสิ่งที่ลงมือทำอยู่มันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ ใครที่ทำการค้าการขาย มีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรมากขึ้น มีคนแนะนำติดต่อ มีชื่อเสียงในทางที่ดีแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าลุ่มหลง อย่ามัวเมา อย่าหลงไหลไปกับความสำเร็จ อย่าหลงไหลไปกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีแล้ว มันเลิศแล้ว อันนี้ต้องระวังให้มาก ความลุ่มหลงในช่วงเดือนนี้นะคะ มันอาจจะทำให้เราหลงทางได้ แล้วการโฟกัสถึงความสำเร็จมันอาจจะผิดพลาดได้เลย เสริมดวงในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำบุญที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ที่บ้าน หรือการทำสิ่งใดที่เป็นมงคลแก่บ้านนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดหน้าบ้านและหลังบ้าน พื้นที่หลังบ้านหลายคนอาจมองข้าม แต่มันเป็นจุดของกลุ่มเงินก้อน รายได้เงินเก็บต่างๆ พยายามดูแลให้ดีๆ และส่วนใหญ่พื้นที่หลังบ้านจะติดอยู่กับห้องครัว มันจะเป็นพื้นที่ของเงินก้อนทั้งนั้นเลย พยายามอย่าให้รก อย่าให้มีกลิ่นเหม็น อย่าให้มีคราบน้ำคราบตะกันคราบตะไคร่ ดูแลให้ดีๆค่ะ แล้วก็พยายามสวดมนต์ที่บ้าน อุทิศให้แก่เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน อุทิศให้แก่ครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวและบรรพบุรุษของตัวเอง สิ่งสำคัญอีกอย่างนึงค่ะ ถ้าจะเสริมในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ สามารถทำบุญเกี่ยวกับเรื่องรถพยาบาลฉุกเฉิน ทำบุญรถเข็นของผู้ป่วยเป็นการร่วมได้ อันนี้ก็จะทำให้โอกาสในชีวิตไหลลื่นราบรื่นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ฝากติดตามรายการของเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางของเราทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ เราจะเจอกันทุกวันตอนสิ้นเดือนนะคะ